เจ็ด เรื่องจริง สงกรานต์ เตชะณรงค์ ไฮโซหนุ่มทายาทโบนันซ่าเขาใหญ่ที่หลายคนอยากรู้จัก คู่รักดาราที่หลายคนจับตามองความสัมพันธ์อยู่ในขณะนี้ คือคู่ของแมทภีรนีย์และสงกรานต์ เตชะณรงค์ ที่ล่าสุดวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก แมทภีรนีย์ได้ออกมาเปิดเผยว่า ได้จบความสัมพันธ์กับสงกรานต์แล้วตั้งแต่เดือนธันวาคมที่ผ่านมา เผยฝ่ายชายตามง้อ แต่ทบทวนแล้วอยู่คนเดียวมีความสุขกว่า เรียกได้ว่าสตรองสุดๆ วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับสงกรานต์ เตชะณรงค์ ไฮโซหนุ่มทายาทโบนันซ่าเขาใหญ่กันให้มากขึ้น เรื่องที่หนึ่ง พันตำรวจตรีสงกรานต์ เตชะณรงค์ เกิดเมื่อวันที่ สิบสาม เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก เป็นลูกชายของคุณไพวงศ์กับคุณภัสรา เตชะณรงค์ เจ้าของอาณาจักรโบนันซ่าเขาใหญ่ มีพี่น้องสี่คน ได้แก่ สงกรานต์ ไพพนี พัฒมน และภูผา เรื่องที่สอง สงกรานต์เรียนจบเกรดสิบจากประเทศอังกฤษ จบปริญญาตรีด้านการเงินจากประเทศนิวซีแลนด์ นอกจากนี้สงกรานต์ยังเคยพูดถึงชีวิตสมัยเป็นวัยรุ่นว่า เขาติดนิสัยออกไปเที่ยวทุกคืนติดเพื่อน ทั้งตัวเองยังเคยเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับยาอีกด้วย แต่ก็โชคดีที่วันหนึ่งคิดได้ เมื่อพ่อของเขาได้ตัดสินใจส่งไปเรียนต่อที่ประเทศนิวซีแลนด์ เพื่อหนีจากสิ่งแวดล้อมไม่ดี ซึ่งคุณแม่ก็ไปอยู่เป็นเพื่อนด้วย ซึ่งหลังจากไปใช้ชีวิตที่นิวซีแลนด์ สงกรานต์ก็กลับตัวกลับใจเลิกเกเร ตั้งใจเรียนจนสำเร็จการศึกษาปริญญาตรีด้านการเงิน พอกลับมาเมืองไทยคุณพ่อคุณแม่จึงไว้ใจให้นั่งแท่นบริหารโบนันซ่า พร้อมเรียนต่อและจบในสาขานิติศาสตร์จากมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญ นอกจากนี้ยังสำเร็จการศึกษาหลักสูตรอบรมจากโรงเรียนนายร้อยตำรวจอีกด้วย เรื่องที่สาม ย้อนเวลากลับไปเมื่อสิบกว่าปีที่แล้ว ไฮโซหนุ่มคนนี้เป็นที่รู้จักในฐานะนายแบบรูปหล่อ ครอบครัวฐานะดี โดยเริ่มเข้าวงการครั้งแรกด้วยการชักชวนของพจน์อานนท์ ต้องบอกว่าช่วงนั้นสงกรานต์ฮอตมาก นิตยสารวัยรุ่นแทบทุกฉบับต้องมีเขาไปขึ้นปก ยังไม่รวมงานเดินแบบที่หนุ่มคนนี้แวะเวียนไปทำงานไม่ขาดสาย และยังเคยเล่นมิวสิกวิดีโอของกรรณิกาทราย ในเพลงอยากโกรธได้ไหมอีกด้วยเรื่องที่สี่พันตำรวจตรี สงกรานต์ เตชะณรงค์ เคยรับราชการทหารมาก่อน ต่อมาได้โอนมารับราชการเป็นตำรวจ และได้รับพระราชทานยศ ร้อยตำรวจโท ในเดือนตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ จากนั้นจึงได้เข้ามารับตำแหน่งโฆษกกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร หรือ ไอ ซี ที ปัจจุบันรับราชการตำรวจในสังกัดสำนักงานกำลังพล สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ปฏิบัติงานกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร เรื่องที่ห้า ด้านความรักในอดีต สงกรานต์เคยตกเป็นข่าวกับดาราสาวหลายคน ทั้งคบจริงและข่าวลือ จนสุดท้ายมาลงเอยแต่งงานกับแอฟทักษอร นางเอกสาวสวย เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า และมีลูกสาวด้วยกันชื่อน้องปีใหม่ แต่สุดท้ายทั้งคู่ก็ไปด้วยกันไม่รอด ต้องเซ็นใบหย่าไปเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด หลังจากนั้นก็เปิดตัวคบกับนางเอกสาวแมทภีรนีย์ เป็นเวลากว่า ห้า ปี ล่าสุดวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก แมทได้ออกมาเปิดเผยว่าได้เลิกรากับสงกรานต์แล้ว ตั้งแต่เดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา เรื่องที่หก จุดเริ่มต้นพบรักแอฟทักษอรนางเอกคนดัง จุดเริ่มความสัมพันธ์ของทั้งคู่คือรายการตีท้ายครัว ที่ได้ไปบุกถึงเขาใหญ่เลยทีเดียว ซึ่งรายการรู้มาว่าหนุ่มสงกรานต์แอบปลื้มสาวแอฟมานาน จึงเชิญเธอมาเซอร์ไพรส์สงกรานต์ในวันนั้น ซึ่งบอกเลยว่างานนี้ไฮโซหนุ่มเขินมากจริงๆ และในวันนั้นก็กลายเป็นจุดเริ่มต้นของความรักระหว่างทั้งคู่ และได้คบหาดูใจมาเกือบสามปี จึงตัดสินใจวิวาห์กันในวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เรื่องที่เจ็ด สงกรานต์เป็นนักธุรกิจที่เป็นที่รู้จักกันในฐานะผู้บริหารธุรกิจนับพันล้าน อาณาจักรโบนันซ่าเขาใหญ่ ซึ่งปฏิเสธไม่ได้ว่าสงกรานต์เป็นส่วนสำคัญในการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆให้กับโบนันซ่า ทั้งสนามกอล์ฟรีสอร์ท โรงแรม และโซนกิจกรรมต่างๆ